คุณน้องเป้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งบิต
พี่ไก่
เฮ้ย
พี่เมิร์ฟ
บ้านขุน ฟังกูนับตลอดนับหนึ่ง
ออกจากมาแล้ว
ขอบ
มีพี่เมิร์ฟกับพี่ไก่พี่ลา
ไอ้ขอบ
พี่เฉินนั่งกินข้าว
ครับพี่กินข้าวอยู่ครับพี่
เฮ้ยกูบอกนับตลอดนับไงอ่าบ้านขุนอยู่อยู่ไหมยกมือก่อนยกมือก่อนเอาเตรียมความพร้อมบ้านเราอ่ะอ่าไอแดงเขาใช้ตัวเองในการยกมือเนาะอ่าหนึ่งสองสามบ้านขุนนับตลอดนับหนึ่ง
บ้านนี้บ้านนี้ค่ะ
ไปวันเสาร์เหงาหมึกมาใช่ไหมจากใจคนชอบหายแต่ไม่ใช่พี่น่ะ
บ้านคุณคงไหม
บ้านขุนมีเจ็ดคนครับ ขาดใครวะ
ขาดทอน
ขาดเฟกขาดรีเฟก
อู้เออเป็นอ๋อรีเฟกไฟดับครับ
แดงกระเป๋าอะไรอ่ะ
ลาจะแดด
เก้าเก้าห้า
บ้านบ้านบ้านเสครับบ้านเส
ขาดพี่ลินพี่เบาไอ้เขียวแล้วก็พี่หมี
โอ้ยเหี้ยมึงยุบบ้านมึงทิ้งเถอะไอ้เหี้ยขาดขนาดเนี้ยไอ้สัตว์มึงยุบบ้านมึงทิ้งเถอะไอ้เหี้ย
เขาขึ้นบ้านใหม่ครับ
บ้านใหม่ครับบ้านใหม่
อ๋อไอ้ว่าวไอ้ว่าวขึ้นบ้านใหม่อ๋อโอเคโอเค
พี่เบา
เดี๋ยวนี้ปากพี่เกมดูแห้งแห้งปาก
ไอ้เขียวไปไหนนี่
วินอยู่บ้านฟาวไม่ใช่เหรอวิน
เขียวลาเขียว
ไม่แห้งนะ แห้งเหรอไม่แห้ง
พี่หมีเมานี่นับไหมตอนเนี้ย
ไม่นับ
ไม่นับไม่นับหมีเมาไม่นับหมีเมาเดี๋ยวหมีเมาว่าไงครับต้องหลุยไอ้หมีเมาหมีเมาเดี๋ยวมาออกทอสวันนี้ ส่วนสลามมาออกวันนี้อีธานออกแล้วถูกไหมเราได้ฟิล์มมาแทนแล้วหนึ่งใครนะ
โบ
ใครให้มึงออกอ๋อขอโทษครับพี่
หลุยเข้ากินน้ำวะหลุย
เออ
นี่ออกสล็อตวันนี้
เออหลุยหลุยบอกจะมาอยู่ด้วยกันไงมาไหมรถว่างสอง
หลุยเล่นเปล่า
มาครับพี่มา
เรียบร้อยครับเช็คชื่อเรียบร้อย
แต่แต่พี่ตอนไม่ให้มาครับ
อะไรเคยขอแล้วพี่ต๊อดบอกว่าได้
ผมไปขอมาละ
ให้พี่ไปหาพาไปขออีกทีไหมล่ะไม่ถามก่อนเอาแบบเอาแบบสาระเลยมึงอยากมาไหม
มายังอ่ะ
อยาก
แล้ว
อ่ะพี่ต๊อดอยู่ปะล่ะพี่ต๊อดอยู่ในเมืองปะล่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ก็เดี๋ยวรอพี่ต๊อดมาไม่อันนี้คือแบบเอาคุยแบบสาระเลยมึงมึงถ้ามึงแบบอยากมาอยู่อย่างเงี้ยแบบช่วงเดือนสองเดือนสามเดือนเงี้ยมันได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วพี่ไม่ไม่มีอะไรกับมึงอยู่แล้ว
ก็กลับอะไรเงี้ยเนาะ
เออถ้าเกิดว่าสมมติอยากไปช่วยเอ็มดีอยากอยากกลับไวๆอะไรเงี้ยก่อนกำหนดอะไรเงี้ยได้ไม่มีปัญหาเพราะสุดท้ายเข้าใจว่ามึงต้องอยู่กับพี่ต๊อดอยู่แล้วแต่กูก็คิดถึงมึงไงกูก็เคยเล่นกับมึงมาไง
แล้วพี่จะใส่
หลุยว่าไงหลุยที่คุยไว้อะหลุย
ใส่เดบอนเฮดอะไรกูไม่ได้มีอะไรกัน
เอาเหรอ
พี่เดียวคนกล่าวถึงหลุยนะตอนเล่น story อะ
เออ
สะพานหลุยอะ
ใช่ใช่ใช่สะพานหลุยอะ
มันออปติมัสอ่ะ
เอ้ยไหนเอออ่ะอย่างแรกกันอย่างแรกก่อนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะให้ไอแดงอะสั่งพวกมึงแบบว่าจัดแถวแล้วกันเพราะว่าเรามีน้องใหม่เข้ามาด้วยหนึ่งคน เดี๋ยวให้แดงทำตามธรรมเนียมนะมึงอะไรทำมึงมาฝึกได้แล้วอ่ากูเองก็ได้ไม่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 ต้องไม่ต้องเรียงแถวก็ได้อ่ะฟิล์มฟิล์มมาข้างหน้าหน่อยฟิล์มแนะนำตัวตรงนี้หน่อยครับเอาเป็น shouting ก็ได้
สวัสดีครับ ผมชื่อฟิล์มอายุสิบเก้าครับ
ใช่เหรอมึงอายุสิบเก้าเหรอ
ใช่
เสียงยังแก่อะ
โอ้โหแหมเอิร์ธมึงไม่ดูมึงเลยเนาะ
เด็กเพชรบุรีครับ
อ๋ออยู่เพชรบุรีตัดใหม่
แต่ ดี เอ็ม เอช มีกับพี่นะอย่าทำเป็นไม่รู้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อจังหวัดเพชรบุรีอาวุธที่มีอะไรบ้างเวลาเล่นกี่โมงบอกเพื่อนๆเลย
ปืนบวกสามกับ dagger ครับ
อ่าปืนบวกสาม dagger มีเยอะกว่าไอ้แดงอย่างเงี้ยเนี่ย
ถ้าวันหยุดก็ถ้าวันหยุดผมก็จะเล่นตั้งแต่เช้าเย็นแบบ
วันหยุดนี่คือไงเราเราเรียนมหาลัยอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียนเรียนอยู่มอะไรครับ
ลาออกดิ
เพิ่งขึ้นนะเพิ่งขึ้นแล้วเพิ่งขึ้นเลยครับ
ลาออก
ก็เป็นปีหนึ่ง
ไม่กูหมายถึงว่ามึงอยู่มหาลัยอะไรที่บอกว่าอยู่มอะไรอ่ะไม่ใช่
ราชภัฏเพชรบุรีครับ
อะไรนะ
ราชภัฏเพชรบุรีครับ
อ๋ออยู่ราชภัฏเพชรบุรีเรียนหนักไหม
ว่าว่า
ก็ไม่ไม่ค่อยหนักครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่คุย
เสียงเกมเบาอะไรวะคนดูเสียงมันเบาอ่ะเนี่ย
มีมีแผนจะ drop เรียนมาเล่นเกมไหม
เสียงเบาเหรอ
เอิร์ธเอิร์ธ
เสียงเบาเหรอ
แม่งมันมันบอกมันบอกไปโรงเรียนอ่ะไม่เห็นไปโรงเรียนสักทีไอ้เหี้ยเรียนถึงเช้าตลอดไอ้สัตว์
เสียงน้องมันเบาอ่ะแล้วแล้ววันที่ไปเรียนล่ะ
วันที่ไปเรียนใช่ไหมผมก็
ไปเรียนไปเรียนไม่ใช่ไปเรียนไปเรียน
บางวันก็ทัน airdrop สี่สี่โมงเย็นครับ แล้วก็ผมบางวันก็ไม่ทันครับ ถ้าไม่ทันก็
แต่คือเวลาแก๊งอยู่ได้ตลอดเวลาถูกไหมเวลาแก๊งตั้งแต่อาตีเป็นหกโมงแล้วกันหกโมงถึงถึงเที่ยงคืน
ใช่
อยู่ได้ใช่ไหม story อะลากได้ไหม
ได้ครับได้
มันมันอันนี้จากที่พี่รู้จักมาคือวันไหนมี story มันไม่ไปเรียน
โอ้เด็กเหี้ยเหมือนกันเนี่ยแต่ดีชอบเอาว่าเรื่องข้างนอกเราไม่ยุ่งส่วนในเกมดีฮะ
มีคนนู้นจะมา test ด้วยชื่อบวยเล่นวาโลโหดมาก
มาดิสัตว์จะ test กูก็มาคือวะเหี้ยเหมือนกูกลัว
เลยนะพี่หมึกเลย
เย็ดแม่
พอไปได้แล้วก็เล่นอันเนี้ยคนนี้ชื่อ
ฮัลโหลไอ้บวยมึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้นะพี่ผม test เล่น
เขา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 ออกจากออกจาก silver ได้ก่อน
ผมขึ้นโกแล้วผม
ฮัลโหลครับบวยอายุเท่าไหร่
เอ่อยี่สิบเอ็ดครับพี่
ไม่กูกูเนี่ยกูสมาธิสั้นอย่างเงี้ยเออบวยบวยบวยถอยไปแป๊บนึงก่อนไอ้ฟิล์ม
ครับพี่
ไอ้ฟิล์มให้เวลาสองถึงสามวันแล้วกันกูรู้สึกว่าเหมือนมึงจะเป็นคนพูดน้อยกูจะไม่เอาเพื่อนมาเรียงแถวแล้วกันเอาเป็นว่ามึงไปรู้จักเพื่อนได้ให้เวลา
เต็มกระดอยเท่ากับหมอยเต็ม
สองวัน
ไปออกจากโรงเรียนมาเล่นเกมกับพี่ดีกว่า
สองวันขอให้รู้จักเพื่อนเกินยี่สิบคนโอเคไหม
ครับโอเคครับ
อ่ะส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวให้บอสแดงเก่าต้อนรับเข้ากับอีนางไอ้แดงเดินมาเพื่อนแดงขอเข้าแก๊งเข้าใหม่หน่อยเออเช้าติ้งกันนะเดี๋ยวเพื่อนไม่ยินนู่นเขาเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นอ่า
วันทามาลี
พูดพูดตามมันพูดตามมัน
วันทามาลี
เดินผ่านสะพาน
เสียงมึงเบา
อะไรนะเสียงเบาอ่ะ
เออ
โอ้ยเฮียยินดีต้อนรับครับน้อง
เอา
วิ่งครับ
เดินผ่านสะพานแล้วไง
อะไรแค่เนี้ยโอ้ยเหี้ย แค่เนี้ย
เรามาเรามาคนหน้าแล้วกัน
อ่าโอเคโอเคก็ welcome ครับฟิล์มเข้าสู่กากินังก็เดี๋ยวมึงเงียบๆอย่างนี้ได้อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวมึงก็จะถูกกลืนกินโดยความบ้าความปัญญาอ่อนเนี่ยแหละ welcome welcome น้องยินดีต้อนรับสู่กากินังครับ
พี่ครับผม
ครับ อ่ะบวยมาไอแดงสัมภาษณ์ดิ
น้อยไม่เอาคุณค่าอยู่
วู้
ตั้งใจฟังอยู่เนี่ย
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ลบนะ
บวยอายุยี่สิบเอ็ดอาวุธที่มีก็คือ
ตอนตอนนี้มีปากหลามครับ มีแผนจะขึ้นมีดครับตอน
อ่ามีแผนจะขึ้นมีดมีดขึ้นได้เมื่อไหร่ครับเพราะว่ากากินังใช้มีดขั้นต่ำในการเข้า
ถ้าคือขึ้นได้เลยครับ
ขึ้นได้เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ใช่ก็ประมาณสามวันครับเดี๋ยวขึ้นได้เลย
ถามรถด้วยถามรถด้วย
อ่ารถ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 
ตอนนี้มีแท็กครับแต่ปล่อยเช่าอยู่ครับ
อ่ามีแท็กและฟาร์มใช้ได้ฟาร์มครับ
เอ่อเรือครับ ตกปลาประมง
อ๋อเป็นคนทำงานข่าวอยู่แล้วโอเคไม่มีปัญหา
ฟาร์มครับ
ใช้เอ่อ point สามร้อยเข้าเมืองทุกเดือนเติมได้ไหม
เอ่อตอนนี้มีห้าร้อยครับผมเติม
โอ้สุดยอด สุดยอด
เพชรอย่างนี้แหละแม่งดีกว่าเจฟอีก
เออจริง ไม่แล้วเล่นเล่นเล่นอาวุธอะไรเก่งครับ
เอ่อปากหลามไม้ได้ครับ แต่ไม้ไม่ค่อยเก่งครับ
อ่ะก็คือถนัดมีดแทงหน่วงบูทลมบูทเพื่อน
ได้ได้ครับ
กดคิวอนิเมะกดเป็นไหม
ก็ไม่ไม่ไม่น่าใช่ครับอันนั้น
อ๋อ ผมแอบใช้อยู่
แปลกๆดิแปลก
อ่าโอเค แล้วเวลาเล่นอ่ะ ใครมันจักทักคุยหนาไว้เฮีย
จริงๆได้ได้ตลอดครับ
ครับ
เกือบเกือบยี่สิบสี่ครับ
วางยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
ชอบชอบ Vandal หรือ Phantom ครับเนี่ย
อ๋อ Vandal ครับ
เมื่อคืนเนี่ย
วาโลมึง rank Radiant เลยเหรอ
ครับ
ตอนนี้อะนะ Radiant ตอนนี้อะนะ
โตอ่ะ
ผมเล่นมาเมื่อวานแล้วครับ
ซีซั่น
ซีอะไรนะ season ไหนนะ season ที่แล้วเหรอ
ซีซั่นห้าแล้วก็ผมผมไม่ได้เล่น
ตอนนี้มัน season ไหนแล้ววะ
แปดแล้วนี่เจ็ดหรือแปดแล้วนี่
ไอแดงถ้าวาโล season ห้า Radiant นี่ถือว่าเก่งไหมเพราะของกูกูกูไม่เคย Radiant เลยสักครั้งเลย
เก่งเพราะกูยังไม่เคยขึ้นเลยเดียว
เออกูไม่เคยขึ้นเหมือนกันกูเคยอยู่แค่ Im สามอะอยู่ยี่สิบสี่เลยเหรอ
นี่ก็ต้องเคยเจอวะเอ้โคราช
คือไม่ได้ทำงานใช่ไหม
เออเคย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 เจอไหมโคราชเจ็ตอะ
โคราชเจ็ดไม่เคยเจอครับ
เฮ้ยมันจะไม่เคยตัดตอนเดิมพันไง
อ๋อ
อ้าวเอามึงอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
มึงใครวะว่าไหน
ชื่อเนี่ยโออะไรนะโอ
เนโอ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 อะไรสักอย่าง
คนไหนวะเล่นตัวอะไรวะเล่นตัวอะไร
ผมผมเล่นอินอินเทียผมเล่นอะไรวะผมลืมมัน
ไม่วันนั้นน่ะมึงเล่นตัวอะไร ที่มึงตบกูสามแมปแบบมึงเล่นตัวอะไร
โอ้โห
โดนตบครับ
อ้าวกูอะโดนตบไม่ใช่เหรอวะ
ชุล่า
อ๋ออยู่กับชูล่าอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคกูนึกว่าทีเจียกูฉุนแม่งอยู่ไอ้เหี้ย
เจ๊เป็นไรอะน้อง
โอเค เดี๋ยวคอบบ้าดีเฟกไป test มีดมา
รีเฟกไม่อยู่เดี๋ยวผมไป test ให้พี่
อ่ะงั้นก็มึงกับแดง
นั่นแหละอ๋อคือถ้าถ้า test เกมไม่เสร็จผมขอไป test วาโลเขาต่อนะ
ไม่ต้องไม่ต้องมึงออกจากออก silver ให้ได้ก่อนออก silver ให้ได้ก่อนมึงอะเดี๋ยวค่อย test
เอ้ยเต้เต้กูอยู่แล้วไงเต้พูดไปเต้
เมื่อวานเมื่อวานน้องมันมา test เรา test ไปห้าคนอะ
อะไรเสียงมันเบาอะไรวะกูงงวะกูจักงงไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นพี่แต่เขาบอกว่าเขามั่นใจในการขับรถแล้วก็เขามีพี่ข้อดีของเขา
เขาพอพอไฟกับขับรถเก่ง
แต่แต่หลักๆเลยเขาบอกข้อดีสุดก็คือวาโลเก่งนี่แหละ
โลเล่น
ไหนลองตะโกนชุบเพื่อนให้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ขับรถเขาบอกว่าเก้าเต็มสิบอ่ะ
ใช่คือสมมติว่าบอกพี่ไงว่าเขาขับรถกับคอไฟได้
รู้เนี่ยกูจะไปเที่ยวเชียงใหม่ไกลแดงเนี่ยโอ้คนดูเห็นหมดเลย
ใช้นิดนึงอะพี่แต่ว่ามันไม่ขนาดนั้น
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเล่นไม้เก่งนะเว้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยแม่งมันเล่นมีด
ผมพักไปนานผมพักไป
กูงงว่ะเสียงแล้วมันเสียงมันดังได้ยังไงวะ
เคยดันไม้ให้มันอะมันมันเล่นเก่งจริงแต่ก่อนอะ
กูไปทำอะไรผิดมาวะ
เขามีแต่มีดเป็นเป็นไม้อันนี้ไม้ทำไมลงมามีดวะ
เออ
ถูก
ตอนแรกมันเล่นไม้เก่ง
ตอนแรกผมเล่นมีดไม่เป็นไงผมก็เลยไปไปหัด
เจ๊บเจ๊บก็เล่นเก่งนะครับ
ไม่
เจ๊บเล่นอะไรเก่งน้องมาไปเจ๊บเจ๊บ
สนุกเหรอ
เห็นเห็นคนบอกว่าเขาถนัดคอไฟด้วยนะลองให้เขาคอไฟสิ
อุ้ย
เอางี้เอาเอาไปยืน
ไว้ก่อนแล้วกัน
แล้วแข่งกันได้ไหม
test เสียงดิ test เสียงดิ
ต้อง test เสียง
ดังเลยดังได้
คืออย่าเลย
อ่ะกูจะกูจะกูเบาเบากูเบาเสียงไว้ก่อนแล้วกันกูเบาเสียงไว้ก่อน
โอ้โห
ทุบตัวดิทุบตัวดิ
นี่อยู่คอนโดนะ
ตีกลองดิ
ใช่เหรอคือไอเฉินว่าไงเฉิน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 เมื่อกี้เนี่ยเฉิน
แน่นอยู่เฮ้ย
ไอเฉิน
ทุบอะไรเจ๊บ
เฉินเฉินเฉินเดี๋ยวขอบคุณมากขอขอขอมากขอมากที่มึง
พี่เฉินเมาอยู่กับพี่มึก
ให้ให้ไซมอนสู้ดีกว่าไซมอนก็อยู่นี่
อ่ะไซมอนมา test เรื่องนี้หน่อยไซมอน
เออเอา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 
ไซมอนไซมอน
บ้าเลยพี่ไซมอน
พี่มอนพี่มอน
ถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปอยู่บอลถ่ายรูปอยู่
มาแล้วพี่ไซมอนมาพี่ไซมอนมาแล้วดิ
ใส่ไปก่อนนะ
เหี้ยกลางไฟใครอยู่ก็อยู่อยู่นอกไฟ
ดังขึ้นยัง
ไฟหัวบอกเลย
พี่หมึก
พี่มอนพี่มอนเขาอยาก test เสียงนะพี่
พี่หมึกผมฟังอยู่มันไม่เบามันผมบอก
ใช่ใช่แบบพี่แวดมอนตะโกนเลย
โอเค
มันไม่มี feel อะดิ
โอเคเข้าใจเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไป test เรื่องฝีมือก่อนถ้าเกิดไอ้เรื่อง call fight ถ้าเกิดว่าได้มาก็ถือว่าเป็นเป็นผลพลอยได้ที่เราได้จากตัวเขามาก็ถือว่าดีเอ่ออะไรก่อนโอเคบวยบวยบวยมีเบอร์ใครบ้าง ติดต่อมาผ่านใคร
เอ่อผมติดต่อมาสี่รอบติดต่อมาหลายคนเลย
เอาใช่เหรอเอาเอาเอาอย่างงี้เอามึงยืมกันสักสิบนาทีเดี๋ยวขอคุยแก๊งแป๊บนึง
ครับผม
โอเคเอ้ยอ่ะเดี๋ยว เรื่องแก๊ง